2 ประเภทของการตรวจ audit นะฮะของ ISO IEC 17025 นะครับ มาตรฐาน ISO IEC 17025 นะครับ มาตรฐานที่ว่าด้วยเรื่องของการรับรองห้องแลบทดสอบและแลบสอบเทียบนะครับ สำหรับการ audit ภายในแบ่งการ audit ออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับ มาตรฐานตัวอื่นพอสมควรนะครับ นะ การ audit ประเภทที่ 1 ครับ เราเรียกว่าการ audit ในส่วนของการบริหารนะครับ Management audit นะฮะหรืออีกชื่อหนึ่งคือ Horizontal audit นะการตรวจแบบแนวนอนนะครับนะ Management audit นะครับนะมันคืออะไรก็คือการตรวจตาม requirement ตามข้อกำหนดนะครับ นะมาตรฐาน 17025 บอกว่าองค์กรต้องนะครับนำข้อกำหนดมาตรฐานนะฮะไปประยุกต์ใช้นะดังนั้นนะครับ แลบก็จะต้องดำเนินการตรวจนะครับ ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดตั้งแต่ข้อที่ 4.1 จนถึง 8.9 นะครับ หรือคุณจะตรวจตาม procedure ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่า procedure ของคุณเขียนสอดคล้องนะฮะตั้งแต่ข้อที่ 41 ถึง 89 นะครับ อาจจะข้อละ 1 เล่มนะครับนะเขียนซึ่ง procedure ของคุณก็ต้องสอดคล้องกับไอ้ข้อกำหนดแต่ละข้อด้วยนะครับนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เขียน procedure ครบทุกข้อกำหนดนะครับ บางข้อเนี่ยคุณอาจจะเป็น WI หรือมีแค่ record ต่างๆนะครับ ดังนั้นผมแนะนำนะครับให้คุณตรวจตาม requirement ดีกว่า ซึ่งคุณจะต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับว่าตั้งแต่ข้อที่ 41 จนถึง 8.9 นะครับ แต่ละข้อเนี่ยนะครับเขาต้องการ evidence หลักฐานอะไรบ้างนะครับนะซึ่งก็จะเน้นการตรวจในเรื่องของหลักฐาน record ต่างๆนะครับนะหรืออาจจะมีบางข้อกำหนดอาจจะเป็นการสอบถามความเข้าใจพนักงานด้วยนะครับนะดังนั้นการตรวจ management audit หรือ horizontal audit นะครับเน้นตรวจตามข้อกำหนด นะฮะจะครอบคลุมกว่าการตรวจตาม procedure นะครับ โอเค การตรวจแบบที่ 2 ครับ เรียกว่า vertical audit หรือ witness audit นะครับ นั่นคือการตรวจกระบวนการทดสอบหรือกระบวนการสอบเทียบตามขอบข่ายที่แลบยื่นขอนะ ซึ่งการตรวจตรงนี้นะฮะ เราจะไม่ได้ตรวจเฉพาะในส่วนของการทดสอบหรือสอบเทียบอย่างเดียวนะ คุณจะต้องตรวจตั้งแต่การรับใบคำร้องนะการชี้บ่งนะฮะเข้าสู่กระบวนการทดสอบนะการลง record การคำนวณ uncertainty และการออกรายงานผลรวมถึงการส่งผลการทดสอบให้กับลูกค้านะครับดังนั้นการตรวจในส่วนของ vertical นะครับนะหรืออีกชื่อหนึ่งคือการตรวจทางด้านเทคนิคนะครับ เราจะเน้น การตรวจในเรื่องของความสามารถของผู้ทดสอบหรือสอบเทียบนะครับนะซึ่ง นะควรจะตรวจตั้งแต่เริ่มต้นรับงานจนถึงการนะครับ จนถึงการออก report เลยนะแต่หลักๆคือเน้นตรวจความสามารถในส่วนของกระบวนการทดสอบและสอบเทียบนะครับ นี่คือ 2 วิธีการของการ audit ของ 17025 นะครับ